พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเป็นพระคาถาว่า ณตังมาตาปิตากยิรา อัญเยวาปิจะยาตกา สัมมาปณิหิตังจิตตัง ไสยโซนังตโตกเร มารดาบิดาก็ทำให้ไม่ได้ ญาติพี่น้องก็ทำให้ไม่ได้ แต่จิตที่ตั้งไว้โดยชอบแล้ว ทำสิ่งนั้นให้ได้ และทำให้ได้ดีกว่าด้วย จากพระคาถาบทนี้ ความหมายของธรรมก็คือว่า จิตที่ตั้งไว้โดยชอบเนี่ย ตั้งไว้ที่ไหน ท่านก็บอกว่าตั้งไว้ในกุศลกรรมบท10ไม่ เบียดเบียน ไม่เอาของเขาไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่โกหกไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดคำหยาบ ไม่ดื่มของมึนเมา รวมทั้ง เป็นผู้ที่ มีมโนกรรมไม่คิดเพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่น ไม่พยาบาทเบียดเบียนและสุดท้ายสัมมาทิฏฐิหรือว่าทิฏฐุชุกรรมก็คือสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้อง ตั้งไว้แบบนี้จึงชื่อว่าสัมมาปณิหิตังคือจิตที่ตั้งไว้โดยชอบ จิตที่ตั้งไว้โดยชอบเนี่ย เสยโซนังตโตกเรพึงทำตัวคนนั้นเนี่ยให้เขาประเสริฐคือเลิศกว่าที่คนอื่นจะทำให้ได้ จริงอยู่ มารดาบิดา พ่อแม่เนี่ยเมื่อจะให้ทรัพย์ให้เงินให้สมบัติแก่ลูกๆก็อาจจะให้ทรัพย์สำหรับไม่ต้องทำการงานเลี้ยงชีพได้โดยสบาย สบายตลอดชาติได้ พ่อแม่สามารถให้เงินให้ทองให้ทรัพย์สมบัติมรดก ให้ลูกคนนั้นไม่ต้องทำงานทั้งชาติ อยู่กินนอนกินไปทั้งชาติก็ได้ แต่ถึงกันนั้นก็เพียงแค่ชาติเดียวคืออัตภาพเดียว ถึงมารดาบิดาของนางวิสาขา ผู้มีทรัพย์มากมายถึงขนาดมีโภคะมากมายได้ให้สำหรับเลี้ยงชีพโดยสบายแก่นางก็ในชาติเดียวเท่านั้น ธรรมดาพ่อแม่ ที่จะสามารถให้สิริ คือความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ในทวีปทั้งสี่ ย่อมไม่มีแก่ลูกทั้งหลาย จะป่วยกล่าวไปใหญ่ ที่พ่อแม่จะสามารถให้ทิพยสมบัติ หรือสมบัติมีปฐมฌานคือฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่เป็นต้นได้ ขนาดให้การไปเกิดในสวรรค์ให้ เรื่องสมาธิเรื่องฌานยังไม่ได้ จะพูดอะไรถึงจะให้โลกุตระสมบัติให้มรรคผลนิพพานได้ ไม่จำต้องกล่าวถึงเลย แต่ว่าจิตที่ตั้งไว้ชอบแล้ว คือตั้งไว้ในคุณความดีในความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องในสัมมาทิฏฐิ ที่เป็นจุดเบื้องต้นแห่งอริยมรรคมีองค์8เนี่ย ย่อมอาจจะให้สมบัตินี้ทั้งหมดได้ เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระเจ้าจึงตรัสว่าเสยโซนังตโตกะเรจิตที่ตั้งไว้ชอบ พึง ให้ สิ่งที่ให้ยาก และก็ดีกว่าด้วยนะ เมื่อพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจบลงเนี่ย ผู้คนก็บรรลุธรรมมากมาย เพราะนั้นจิตที่ตั้งไว้โดยชอบ หรือว่าจิตที่ตั้งไว้ผิดเนี่ย มันสำคัญนะเรื่องของจิตของใจ บางทีเนี่ยบางคนไม่ได้เป็นบัณฑะหรือกระเทยมาแต่กำเนิด แต่มันเกิดจากค่านิยมผิดๆที่ชอบทำอะไรตามๆกันคิดตามๆกันเนี่ยอย่างเช่นการเจาะหู ย้อมผมไว้ผมยาวถ้าเป็นลักษณะเช่นนี้ก็พอที่จะแก้ไขได้ โดยผู้ที่มีนิสัยการกระทำออกไปทางผู้หญิงต้องเปลี่ยนความคิดพฤติกรรมใหม่ พยายามเดินเหินพูดจาให้ทะมัดทะแมง การงานก็ให้ทำเหมือนผู้ชายอย่าไปจัดดอกไม้จัดสวนหย่อมจัดสถานที่ ต้องไม่กลัวแดดกลัวลมกลัวดำ ไม่ไปคลุกคลีคบค้าสมาคมไม่ไปไหนมาไหนด้วยกันแยกแล้วก็แยกตัวออกจากเพื่อนที่มีลักษณะอาการอย่างนั้น ห้ามไปหยอกล้อจี้จุดผู้ที่มีพฤติกรรมออกไปทางผู้หญิงจะเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมของเขา สำหรับผู้ที่ไม่ได้เป็นบันเดาะเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยหรืออีแอบก็ให้ระมัดระวัง อาการกิริยาของเรา เพราะทุกวันนี้ใครออกอาการลักษณะผู้หญิงเขาก็เหมาว่าเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยเป็นอีแอบกันหมด ถ้าหากเราต้องไปพักในสถานที่เดียวกันพักรวมกันให้ระมัดระวังอย่าประมาท จะเป็นการเปิดโอกาสให้เขากระทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม ทำให้เราพลาดท่าเสียทีขาดจากความเป็นพระต้องอาบัติปราชิก ห้ามสวรรค์มรรคผลนิพพานได้ ให้เรารู้จักนะ พระพุทธเจ้าให้เรามีศรัทธาตั้งใจอธิษฐานมาบวช ผู้บวชอยู่ในสังคมนักบวชเนี่ยเดี๋ยวนี้มีพวกนี้เยอะ ถึงต้องมาพัฒนาใจของเราทุกคนเนี่ย เพื่อจะหยุดคำว่าผู้ชายหยุดคำว่าผู้หญิง หรือว่าพวกตุ๊ดพวกแต๋วพวกกระเทยพวกเกย์พวกนี้ต้องหยุดหมด ถ้าพวกนี้เนี่ยมีในใจก็บวชไม่ได้เพราะว่ามันเสียหายเราต้องสละเสียซึ่งตัวซึ่งตน อยู่กับตัวผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเรียกว่าพุทโธ หายใจเข้าสบายหายใจออกสบาย หายใจเข้ามีความสุขหายใจออกมีความสุขละสิ่งที่เป็นอดีตไป อนาคต ก็คืออยู่ที่ปัจจุบัน เพราะคนเราเนี่ยมันมีจริต6อย่าง เราคิดอะไรมากมันก็ไปทางนั้น มันเป็นความคิดนะ เราต้องเอาธรรมเป็นหลักเอาธรรมเป็นใหญ่ เราต้องไปทำลายตัวตน ไปทำลายอัตตา ระบบครอบครัวระบบหมู่เฮาเนี่ยที่มันมีอยู่ในใจ พวกมีตัวตนเยอะมันเลยมีปัญหา มาเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยเป็นเกย์ที่วัดมันมีปัญหาพระพุทธเจ้าถึงไม่ให้บวช ทุกคนก็เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ อยู่ที่ใจ ถึงจะเป็นอะไรมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันเป็นเรื่องทางจิตใจ ทุกคนต้องพัฒนาตัวเอง เพราะการเวียนว่ายตายเกิดมันไม่ใช่เรื่องของกาย มันเป็นเรื่องของจิตใจ ถ้ามันหลงในผู้หญิง แม้ตัวจะเป็นผู้หญิงแต่ใจมันก็เป็นผู้ชาย เราก็ต้องรู้จักการห้ามความคิดของใจ คนเราต้องมีความคิดเนี่ย เราถึงจะได้แยกจิตแยกใจได้ ชีวิตของเราทุกๆคนนั้นเนี่ยมีการสั่งสมมาไม่เหมือนกัน บางคนก็ราคะจริต หนักไปทางราคะรักสวยรักงาม บางคนก็โทสะจริต หนักไปในทางขี้โกรธขี้โมโห ขี้วีนขี้น้อยใจ บางคนก็โมหะจริตหนักไปในทางหลงในทางงมงายในทางขี้เกียจขี้คลาน บางคนก็ศรัทธาจริตเชื่อง่ายๆเป็นคนงมงาย บางคนก็พุทธิจริต รู้มากปัญญามากแต่ขาดศรัทธาเชื่อแต่ตัวเองเอาตัวตนเป็นใหญ่ บางคนก็วิตกจริตคิดมาก กังวลมาก การสั่งสมมาจากอดีตชาติเนี่ยมันไม่เหมือนกัน สิ่งไหนมันอยู่ในใจของเรามากๆมันคิดบ่อยๆนั่นแหละ คือกรรมเก่าคือการกระทำเก่าของเราที่เคยสั่งสมอบรมมา พระพุทธเจ้าท่านให้เราพินิจพิจารณาตัวเองว่าตัวเองเป็นคนอย่างไร นิสัยอย่างไร จะได้แก้ไขตัวเองให้ถูกต้อง เหมือนกับเราป่วยถ้าเรารู้สาเหตุของโรคเราก็รักษาได้ง่าย ถ้าเราไม่รู้ว่าเราป่วยเพราะเหตุใดนั้นเนี่ย เราย่อมรักษาลำบากแน่ๆเพราะไม่รู้ต้นตอต้นเขาไม่รู้สมุฏฐานของโรคเนี่ย